มาเด้อผู้ใดอยากรู้สัปเหร่อเป็นหยังคือเข็นรถเกี่ยวครับมาแล้วครับ เออ ใครสนใจนะครับ ผู้ใดอยากตายเด้อครับเด้อติดต่อท่านสัปเหร่อได้ครับครบวงจรครับ อาจารย์นี่งานนี่เท่าใดนี่
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าได้ยังแน่หมื่นห้า
ก็ได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่างเลย
ประดับอยู่บ้านพร้อมอยู่นี่พร้อม
อยู่บ้านให้พร้อมประดับอ้อมผ้าพร้อม
แม่น แม่นโรงเย็นโรงในพร้อม
อันลงแอร์เฮาเอามาให้หยัง
โรงแอร์ก็มาใส่ผู้ใดมักมีราคาก็
มันเป็นหยัง
เอ้ย มันโชว์โล่งไหมมันเป็นแบบโชว์นะ
โชว์โล่งเห็นศพบ่
บ่เห็นดอก
บ่ให้เห็น เป็นคือโลงแก้วโลงหยังบ่
แม่นแบบในเมืองเขามักใส่กันนะโรงแอร์
โลงแอร์เพิ่มมาเท่าใดถ้าเป็นโลงแอร์
ห้าพันครับ
เพิ่มอีกห้าพัน
มีสองหมื่นงานว่าหันได้โรงแอร์
นะ
งานแบบ พ่อใหญ่พอบิ๊กโจน
โอ้ นี่ครับ เอาจริงครับ
โทรมาได้เลยครับติดต่อได้แถวนี้แหละบ้านกวด
ติดต่อได้ครับผู้ใดอยากตายติดต่อ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์สุรินทร์ไปเบิดแล้วครับ
ไปเบิดบ่
ศูนย์หกสาม สองสี่ศูนย์สาม เก้าเก้าสี่มาสั่งยี่สิบห้าชั่วโมงเลย
<laughs> อันอันนี้เขาร่วมเป็นสัปเหร่อบ่ร่วมบ่
บอบอบอ
ต่างหากบ่
สัปเหร่อส่วนมากบ่ค่อยรับดอกมันยาก ให้เขาไปเฮ็ดเอาเอง
เอา แถมเลยบ่แถมเลยบ่
เดี๋ยวก็ได้คือกันบ่มีอีหลี
เผาให้ เออกับมัดตาสังฟรีบ่
แม่น
โปรโมชั่นมีมัดตาสังฟรีบ่
แล้วแต่สิให้ครับ ให้ก็เอาบ่ให้ก็แล้วแค่นั้นแหละ
อ่ะ
สัปเหร่อเอาแต่ค่าอันนี้แหละ
พร้อมเล่น อืม มีมีท็อปสุดเท่าไหร่ ถึงพระราชทานได้บ่นี่
ได้เบิดครับ
มีเบิดได้บ่
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นได้เบิด
ได้เบิด <coughs> เมื่อยบ่อาจารย์เมื่อยก็ซ่อมรถเกี่ยวบ่
สมัคร บ่ได้ล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แล้วบ่ได้ฟ้าวนำไผ
แม่นบ่
<laughs> ตายปั๊บมื้ออื่นปั๊บก็ได้เงินปั๊บเลยเด้
อืม
อืม เห็นเงินเลยเด้เนี่ยอันนี้เห็นเงินเด้
เห็นเงินเขาตัดราคาให้บ่นี่อาจารย์
บ่บ่ได้ตัดราคาเลย
แม่นบ่เขาซามาเลยเด้นี่ก็บ่ตัดดอกแต่ว่าเฮ็ดงาม
โอ้ยตัดราคา บ่ได้
แต่ว่าเฮ็ดงามกว่าเขาบ่นี่
อืม
บ่ได้ตัดราคาดอกแต่ว่าเฮ็ดงามกว่าเขาแฮง
มันนี่ไปตัดราคาอีหยังมัน
อืม
ของเขาซื้อไปแล้วเขาบ่ได้ไปลงทุนอีหยังอีก
นั่นแหละเบิ่ง
คือไปเฮ็ดที่เขาเฮ็ดจังไดก็ได้เด้เฮ็ดห้าพันก็ได้เด้บอก
อืม เออ
ห้าพันก็รับคือกันงานห้าพันก็รับ
ไป ไปเฮ็ดถือกว่าเขา ได้ทุกราคานะครับ
ได้ทุกราคา
ผู้ใดอยากตายติดต่อมาครับ
พันก็เฮ็ดได้เบิดเลย
เพราะว่าเรื่องมันนี่มันบ่มีผู้ใดหนีพ้นดอก อันนี้โปรนี่เท่าใดหมื่นห้าบ่
อันนี้หมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้าครับ ลูกน้องก็บ่มีครับเฮ็ดกับเมียสองคนครับ
ก็โรงแอร์โอ้โรงเย็นพร้อมโรง นี่พร้อมแต่ว่าอันนี้เพิ่นเอาแต่โรงในโรงเย็นเพิ่นเอาของวัดบ่
อ๋ออันนี้รถบ่นี่เอาคือเอา
ก็คือเก่า
อืม
เพราะว่าก็ เฮาก็ประดับคือเก่าแค่บ่เอาลงซื่อๆ
เมื่อยบ่ เมื่อยก็เกี่ยวข้าวบ่
บ่ ปกติก็ บ่ายสามยังมาเฮ็ด
สิ สิซื้อรถเกี่ยวบ่บัดนี้
<laughs> ซื่อๆครับซื่อๆ โอ้ยซื้อมาหยังเนี่ยแต่นี่ก็ยังเฮ็ดบ่ทันเนาะเผาเสมอเนาะเผาติดกันมาเลยนี่
เขาซาเด้นี่
โอ้ย
ตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อมานี่เห็นเส้นหัวหมูนี่มันเส้นให้คนตายเด้มันเส้นโล่งเส้นหยังนี่
ธรรมดาล่ะคนเฮาซื้อรถเกี่ยวกับบางเกี่ยวเขาเด้อซื้อรถกับบางคนตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติเอ้ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เขาเอิ้นว่าหากิน
ไผซื้อมาบ่ใหญ่ก็ตายมันสิได้ข่อยสิได้เงินเคลียร์ๆติแม่นบ่
เขาเอิ้นว่า หากินกับความตายคนบ่นี่
เออมันเป็นแบบ
มันหากินกับความทุกข์ความสุขของคนนี่นี่
คนเฮาเฮ็ดหยังมันก็ต้องว่ากันนั่นล่ะโอ้ยซื้อมาโอ้ยอย่าตายเลยอย่าตายเลยข่อยสิได้งานจักเที่ยติถ้าเป็นแบบโอ้ย
มันหากินน้ำไอ้คำน้ำตาคนนี่นี่
มันก็ต้อง มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับบ่ได้แต่ว่าบ่ได้สาปแช่งผู้ใดดอกแต่ว่าทุกคนก็ต้องตายคือเก่า
ผู้ใด อืม อืมแต่ว่าสงครามนี่ตายย้อนนี่จักคนบ่มีบ่
ใช่บ่มีดอก
หือ
บ่มีบ่มี
เขายิงกันก็บ่ได้สนครับ
บ่ได้สนออกงานอย่างเดียว
อืมยิงกันตุ้มๆนี่ครับหลุมหลบภัยมันครับใต้ปล่องเมรุครับ
อืม อืม
<laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเหลืออีก
งานเสร็จกำลังได้สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่าแต่เหรียญอยู่ครับยังคือเหรียญไฮโลพร้อมบ่นี่
บ่
บริการ
บ่เมื่อย
ฮะคือเป็นบ่นี่อาชีพนี้คือมันไปได้ดีแม่นบ่
ฮะ กับคืออยู่
ได้จักงานแล้วตั้งแต่เฮ็ดมานี่ประมาณ
ห่วยบ่ยี่สิบกว่าแล้วบ่
ยี่สิบกว่าไปถล่มเขาดินเหนือยัง
ยังบ่ทันได้ไปจักเทื่อเขาดินเลย
บ่ทันสาเออเหลือเขาดินเหนือเด้อ
เขาดินเหนือบ่ทันไปจักเทื่อบ่ทันไปจักงาน
อ่านกินผู้ใดไว้บ่นี่
มาแต่
<laughs>
<laughs> กับนนท์เจริญแค่นี้แหละ
เออบ่ทันได้อ่านกินผู้ใดแม่นบ่ทางเขาดินเหนือนี่
บ่ครับบ่บ่บ่แต่แนมไว้อยู่แนมไว้
เนี่ยไม่ <laughs>
แนมไว้ซื่อๆดอกว่า
เอาดอกไม้สดก็มีแม่นบ่นี่
ดอกไม้สดก็มี
อันนี้เพิ่นขอบ่นี่เฮ็ดจั่งใด
บ่นี่กล่องมันซื่อๆ
โอ้กล่องดอกไม้สด
ดอกไม้สดไอ้ดอกไม้สดก็มีงานว่าหันหินลาดกับดอกไม้สดคือกัน
เฮามีของเสื่อมหยังบ่นี่บ่มี
บ่
นอกจากเป็นดอกไม้สดดอกไม้สดก็เพิ่มราคาแม่นบ่
บวกอีกห้าพันหกพัน
อืม
หมื่นหนึ่ง
เอ้า
แนมคักแนมแน่
<laughs> ได้ยินสนใจบ่นั่นเนาะ
ไปว่าหันก็แนมกลับมาก็แนมอีก
เออเราสนใจแล้วมั้งนี่
เออ
<laughs> ได้ยินนี่ครับก็มีกวางเรเดียนให้ให้อันอันน้ำมึงไหมกูมักอันน้ำมึงได้ไหมบักปิ้นน้ำมึงได้ไหมเอามาโชว์หน่อยจัด
โอ้ผุนอยู่เทิงรถผุน
เอาไปเอาไปมีพิเศษครับอันให้ไล่ให้ไล่อันราคาได้ทุกราคาเป็นบ่นี่บักกังหันนี่
บอกกันแล้วแต่ก็ต้องหมื่นกว่าขึ้นไป
อันน้ำน้ำนี่ต้องเป็นน้ำหยังน้ำมนต์หรือน้ำหยังบ่
น้ำธรรมดาเนี่ย
น้ำธรรมดา
ก็แล้วแต่
ทูนเหรียญใหญ่ก็โพดเบิ่งแหน่เอารถคันไหนแห่นี่ขนเอาคันนี้ขนศพ
ขั้นนั้น เพราะว่ามันได้เฮ็ดฐานไว้แล้วเด้
<coughs> นี่ครับเจอบักปินครับเจอบักปินครับ
เรื่องในตะผาเนี่ยนะผาเปลือง
หึ
ผาบ่พอเป็นจักเที่ย
เป็นหยังต้องซื้อ
ตายซ้อนกันสองงานสามงานต้องซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มเนาะ
เฮาเฮาเฮาสำรองทีเดียวได้จักงานตอนนี้
สามสี่งานได้อยู่
ได้อยู่แม่นบ่
นั่น
โรงล่ะ
โล่งก็ได้คือกัน
โรงมีจักโรงตอนนี้
สามตู้
หึ
สามอัน
เขาถือเขาเคล็ดบ่เอาโลงไว้ในบ้านได้หยังซี้
โมโหแล้วข้อยก็เอาไว้หันแล้วสิไว้ใส่
มีคนถือบ่ หึ
มันสิเป็นหยังมัน
นี่มันมันบ่ย้านบ่
บ่ ย่านที่แรกบ่ย่านดอกว่าถือคนตกน้ำตายว่านึงหั่นล่ะ
ย้าน
เอาลง ว่าเสียไปไว้ในบ้านเลยโอ้ยมึงสิว่าย่านหยังเอาไว้มันจะมาจะงานล่ะแค่คนตกน้ำตายงานเดียวย่านมันนี่โอ้ย
บ่ได้ไปหากินนำเขา
เขาดินเหนือกับหลายกันบ่แม่นบ่
เขาเอิ้นบ่นี่เขาเอิ้นบ่
บ่เห็น อีกเจ้าหนึ่งไป
อืม ลงทุนไปหลายปานใดจารย์
โอ้หลายสิบ่สี่ห้าแสนเหมือนกัน
สี่ห้าแสน บ่
เอาตายมายี่สิบ ยี่สิบกว่างาน
ได้ทุนคืนแล้ว
ได้ยี่สิบกว่างานก็ตีไปประมาณสามแสนเนาะ
สามแสน
สามแสนก็บ่เห็นเงินสามแสนดอกก็เพอมันซื้อบ่เซาแหมซื้อผ้าซื้อหยัง
อ่าเพราะว่าได้ขาดเราก็ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม
แม่นซื้อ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 อยู่เพราะว่าช่วงนี้มันยังบ่ได้ลงโตนะ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็บ่ได้ซื้อแล้วล่ะบ่ได้ซื้อปานใด
เราสิเฮ็ดอิหยังต่อไปบ่นี่อนาคต
ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังก็ซื้อดอกไม้มาเพิ่มแหน่ หยังแหน่เปลี่ยนสีเปลี่ยนหยังให้มันมีหลากสีแค่นั้นล่ะต่อไป
อืม เขาเบื่อแล้วเดะนี่กวางสองตัวนี่กูเห็นจนเบื่อแล้วเดะกวางสองตัวนี่ บักปิ้นนี่ใกล้ได้ใหม่แล้วบักปิ้นนี่กังหันน้ำนี่ใกล้ได้ไหม
สิไปอันอันนี้อยู่นี่สิไปอันบ้านเกียนอยู่
ฮะ
บ่มีเวลาไปเว้ย สิไปหาซื้อน้ำตกใหม่อยู่
ไปซื้อหยัง โอ้ ใส่น้ำตกแหมเอามาโชว์แหมหุ้ย
เอามาโชว์ยามันบ่ทันได้มีน้ำเนาะ
น้ำก็อึดอยากมันบ่ซ้ำน้ำเนาะ อ่ะผู้ใดสนใจนะครับอันซื้อหยังจักโนจักเกอลงซ่องบ่
โนนเจริญโรงทอง
โนนเจริญรุ่งทองครับ
รับเบิดแล้วครับแถว
มีศพไร้ญาตินี่ซอยบ่
ซอยคือกันครับ
ฟรีเลยบ่
สิเอาฟรีก็ได้
เซลฟี่เลย
ใส่ซองให้แหน่
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งตอนเสร็จนะครับงามงามจัดได้งามจัดเป็นงามเป็นตาตายใส่อีหลีครับ
อืม
ผู้ลางคนก็มักจองพวกนี้เลยบ่ทันตายอีหลีบ่แม่นเรื่องตลกเลยบางคนเขาก็รู้ว่าเขาสิตายอยู่แล้วเขาก็สั่งเสียไว้ ว่าเอานำสัปเหร่อนี่แหละ ไปได้ดีแม่นบ่
อืม
เราสิคืนทุนตอนใดนี่
มันก็บ่คืนทุนดอกแต่มันก็ได้ใช้ไปเรื่อยๆก็ได้ใช้น้ำมันนี่ล่ะทุกมื้อนี่
อืม <coughs>
เดือนละ เจ็ดแปดงานสิบงานก็ได้อยู่ได้
โอ้ สบายสบายเลย หามีคนมาแข่งเหรอ
แข่งก็แล้วแต่
อืม
มันก็มีคู่ทุกอย่างมันก็มีคู่แข่งเบิดนั่นแหละแต่ผู้ใดสิหางานได้หลายกว่ากันแค่นั้นล่ะ บางเทื่อคนเก่าเขาก็ยัง บ่ค่อยมีงานปานใด
อืมอันนี้มีมีโปรโมชั่นเด้อผู้ใดโทรมา
ก็แล้วแต่นายหน้าไหมนายหน้านายหน้า
ผู้ใด
ที่นายหน้าคือกัน
ผู้ใดโทรมาครับติดต่อผมได้นะครับผมเป็นนายหน้านะครับอย่าไปเบอร์โทรบ่ต้องไปอันโทรหามันดอก
อืม นายหน้าก็ร้อยละสิบบาทครับ
ร้อยละสิบครับร้อยละสิบติดต่อให้ผ่านข่อยก็อีกร้อยละสิบสองต่อเด้อมึงเขาโทรมาหากูกูโทรไปหามึงนี่กูต้องได้สองต่อเด้
ร้อยละสิบบาทครับงาน
อืม แบ่งกันเอาแม่นบ่
แบ่งกันเอา
หาไกลๆล่ะเพิ่มบ่
ไกลส่ำใด
หึจักร้อยโลจั่งซี้
ไปกันราคาประมาณนี้แหละ
ไปคือเก่าแม่นบ่
ไปไป
ไปไปตีตลาด
ไปเบิดแหละ
เราระดับพระราชทานเพลิงศพนี่รับได้บ่งานเรา
ได้คือกันก็บ่ได้มี
อุปกรณ์เราครบแล้วแม่นบ่นี่
แม่น ฟังเพิ่นศพส่วนมากเขาเอาดอกไม้สดก็เสียบซื้อมาใส่สิเอาดอกไม้แห้งก็ได้
อืม
ก็เฮ็ดประมาณนี้ก็แค่มีพรมแดงพรมหยังก็เฮ็ดก็คล้ายๆกันนี่แหละ ก็เฮ็ดคือกันนี่แหละ
อ้าว
บ่ได้มีหยังเพิ่มเติมขึ้นมา รับได้เบิด
เดี๋ยวรอเสร็จสิรีวิวให้เบิ่งเด้ออันนี้มันคาแต่นั่งเล่นนั่งมาดอยู่
ถ่ายหมดเอารูปมาใส่อยู่นี่สิยิงรูปใส่
ท่าเมีย